ส่งออกข้าวหอมมะลิไปประเทศจีน ความเป็นมาของข้าว ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยมาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณ มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่เด่นที่สุดและมีความอร่อยจนเป็นที่ยอมรับในระดับสากล คือข้าวหอมมะลิที่มีความหอมนุ่มที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนข้าวใดๆในโลก ข้าวหอมมะลินับเป็นข้าวที่มีชื่อเสียงระดับโลก ข้าวหอมมะลิเป็นสายพันธุ์ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดในไทย มีลักษณะกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ คล้ายกลิ่นใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกที่ไหนในโลกไม่ได้คุณภาพเท่ากับปลูกในไทย และเป็นพันธุ์ข้าวที่เป็นสินค้าการส่งออกทางการเกษตรสู่ครัวโลกที่สำคัญ สภาพแวดล้อมด้านต่างๆของประเทศจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีกรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวง ธงชาติจึงเป็นรูปดาวสีเหลืองห้าดวงบนพื้นสีแดง ดาวดวงใหญ่หมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเป็นผู้นำการปกครอง ดาวดวงเล็กทั้งสี่ดวงหมายถึงชนชั้นที่ประกอบขึ้นเป็นสังคมจีน คือ ชนชั้นกรรมกร ชนชั้นชาวนา ชนชั้นนายทุนน้อย และชนชั้นนายทุนแห่งชาติ มีความหมายโดยรวมถึงเอกภาพของประชาชนจีนทุกชนชั้น ประเทศจีนมีขนาด เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ตั้งอยู่บนทวีปเอเชียตะวันออก มีเส้นพรมแดนบนพื้นดินยาว สองหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยมีพรมแดนติดต่อกับ สิบห้า ประเทศ จีนเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านคน มีชนชาติต่างๆ อยู่รวมกัน ห้าสิบหก ชนชาติ โดยเป็นชาวฮั่น เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ภาษาราชการของจีนคือภาษาจีนกลาง แต่อย่างไรก็ตามชาวจีนในมณฑลต่างๆ มีภาษาพูดท้องถิ่นที่แตกต่างกัน เช่น เสฉวน หูหนาน แต้จิ๋ว ไหหลำ กวางตุ้ง และการออกเสียงภาษาจีนกลางก็มีสำเนียงเพี้ยนไปตามท้องถิ่นต่างๆ ชาวจีนนับถือศาสนาค่อนข้างหลากหลาย โดยเฉพาะความคิดลัทธิขงจื๊อและเต๋า มีอิทธิพลรากลึกซึ้งในภาษาและวัฒนธรรมของจีนมานับพันๆปี ประชาชนจีนมีทั้งสิ้น ห้าสิบหก ชนเผ่า ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ โดยนับถือนิกายมหายานและวัชรยาน โดยนับถือปนไปกับลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋า นอกนั้นนับถือนิกายเถรวาท มีนับถือศาสนาอิสลาม และนับถือศาสนาคริสต์ สกุลเงินเรียกว่าเหรินหมินปี่ โดยมีหน่วยเรียกเป็นหยวน เหรินหมินปี่ตามตัวอักษรหมายถึงเงินตราของประชาชน รูปแบบการปกครอง ประชาธิปไตยสังคมนิยมแบบจีน เป็นรูปแบบการปกครองโดยมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีอำนาจเด็ดขาดสูงสุด ประเทศจีนมีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว เป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของภูมิภาคและของโลก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จีนมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองลงมาจากสหรัฐ และมีเงินทุนสำรองมากที่สุดในโลก วิเคราะห์สว็อต เอส จุดแข็ง ไทยมีกำลังการผลิตข้าวที่เพียงพอ มีกำลังการผลิตข้าวเพื่อจำหน่าย มีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการปลูกข้าว มีพันธุ์ข้าวที่หลากหลาย ข้าวไทยมีชื่อเสียงดี ดับเบิลยู จุดอ่อน ไทยมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยสูงกว่าคู่แข่งขัน ต้องพึ่งพาปัจจัยการผลิตจากต่างประเทศ เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นรายย่อย พื้นที่เพาะปลูกไม่มาก โอ โอกาส ประชากรโลกเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการบริโภคข้าวของโลกมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้น การลงทุนพัฒนาระบบขนส่งลำเลียงสินค้าเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจในเอเชีย จะทำให้ข้าวไทยส่งไปขายได้มากขึ้น ที อุปสรรค เรื่องข้อกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศ มีคู่แข่งขันรายใหม่ในตลาดส่งออกข้าวที่มีบทบาทมากขึ้น มีความถี่และความรุนแรงของการแปรปรวนของสภาพอากาศเพิ่มมากขึ้น ช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปยังประเทศจีน หนึ่ง ช่องทางผ่านโมเดิร์นเทรด เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต สอง ช่องทางผ่านร้านโชห่วยทั่วไป สาม ช่องทางผ่านร้านสะดวกซื้อซึ่งเป็นที่นิยมของคนจีนรุ่นใหม่ ภาษีและกฎระเบียบการนำเข้า คณะกรรมการเพื่อการปฏิรูปและพัฒนาแห่งชาติ ร้อยละห้าสิบจัดสรรให้แก่รัฐวิสาหกิจด้านการค้าของจีน อีกร้อยละห้าสิบให้แก่เอกชนที่มีคุณสมบัติตามที่คณะกรรมการ เอ็น ดี อาร์ ซี กำหนด ภาษีในโควตาอัตราร้อยละหนึ่ง อัตราภาษีนำเข้านอกโควตาสูงถึงร้อยละหกสิบห้า ในกรณีการส่งข้าวจากไทยไปจีน ทางการไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งประเทศไทย โดยเป็นพิธีสารไทยจีนว่าด้วยเรื่องข้าวไทยที่ส่งออกไปประเทศจีน ที่จะต้องสอดคล้องกับข้อกำหนดการตรวจสอบด้านสุขอนามัยและกักกันโรคสินค้าข้าวที่นำเข้าจากประเทศไทย กรณีการส่งออกข้าวจากไทยไปจีนได้มีข้อตกลงเรียกว่าพิธีสารว่าด้วยข้อกำหนดด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชสำหรับการส่งออกข้าวจากไทยไปจีน ซึ่งทำขึ้นระหว่างหน่วยงานควบคุมคุณภาพตรวจสอบและกักกันโรคแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน การจดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกต้องจดทะเบียนตามพรบสมาคมการค้าและหอการค้า พศสองพันห้าร้อยเก้า และการแปรสภาพผลิตภัณฑ์ต้องมีตรารับรองคิว ซึ่งต้องใช้ข้าวเปลือก จี เอ พี เป็นวัตถุดิบ และสีแปรสภาพในโรงสีข้าวที่มีมาตรฐานใน จี เอ็ม พี บนบรรจุภัณฑ์ต้องระบุชื่อผู้ส่งออก ที่อยู่และแหล่งผลิตในไทย ด้วยภาษาอังกฤษและระบุว่าสินค้านี้ส่งออกไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยภาษาจีนอย่างชัดเจน ข้าวไทยทุกล็อตที่ส่งออกมาจีนต้องประกอบด้วยใบรับรองสุขอนามัยพืชที่ออกโดยหน่วยงานทางการของไทย เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นสินค้าที่สอดคล้องกับกฎระเบียบด้านการกักกันและสุขอนามัยพืชของไทย โดยในใบรับรองสุขอนามัยต้องระบุแหล่งกำเนิดสินค้า เหตุผลในการส่งออกข้าวหอมมะลิไปประเทศจีน จีนเป็นประเทศผู้บริโภคข้าวมากอันดับหนึ่งของโลก และจีนมีการนำเข้าข้าวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก จีนผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ ข้าวหอมมะลิของไทยเป็นสินค้าการเกษตรที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมสำหรับผู้บริโภคจีน ชนชั้นกลางที่มีรายได้ดี และเพื่อเป็นการขยายตลาดข้าวไทย กลยุทธ์ทางธุรกิจในการส่งออกข้าวหอมมะลิ ใช้กลยุทธ์สร้างคุณค่าที่แตกต่าง ข้าวหอมมะลิของไทยมีเมล็ดเรียวยาวและมันวาว กลิ่นหอม รสชาติอร่อย และสามารถเก็บไว้ได้นาน มณฑลเสฉวนนิยมข้าวหอมมะลิของไทยและนิยมสินค้านำเข้า ซึ่งหันมาใส่ใจข้าวที่บริโภคส่งผลให้ปริมาณในการส่งออกข้าวมากขึ้น สามารถทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นในอนาคต การกำหนดราคา ราคาข้าวหอมมะลิไทยชนิดพิเศษอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อตัน ค่าใช้จ่ายในการส่งข้าวไปจำหน่ายต่างประเทศอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทต่อตัน กระบวนการโลจิสติกส์ทางน้ำ สองพันสิบสอง บาทต่อตัน กำไรที่ต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อตัน รวมราคาขายแล้วจะได้ เก้าหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า บาทต่อตัน ค่าใช้จ่ายในการส่งข้าวไปจำหน่ายต่างประเทศ หนึ่ง ยื่นคำขออนุญาตเป็นผู้ประกอบการค้าข้าว ค่าธรรมเนียมปีละ สองหมื่น บาท สอง ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ส่งออกข้าวที่สำนักการค้าข้าวต่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สาม การขอใบอนุญาตส่งออกข้าวต้องเสียค่าใช้จ่ายชุดละ สามสิบ บาท สี่ จดทะเบียนเป็นผู้ทำการค้าขาออกซึ่งสินค้ามาตรฐานข้าวหอมมะลิ ค่าธรรมเนียมปีละ สองพันห้าร้อย บาท ห้า ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบมาตรฐานสินค้าข้าวหอมมะลิไทย หก ค่าใช้จ่ายในการขอออกใบรับรองมาตรฐานสินค้าข้าวหอมมะลิไทย ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท เจ็ด ค่าใช้จ่ายการตรวจสอบข้าวชนิดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิไทย แปด หากต้องการเป็นสมาชิกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยต้องมี ค่าสมาชิกแรกเข้ารายละ สองหมื่น บาท ค่าบำรุงรายปีปีละ หกพัน บาท หรือเดือนละ ห้าร้อย บาท ค่าบำรุงพิเศษตันละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ การขนส่ง เป็นการขนส่งทางเรือ เนื่องจากมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการขนส่งประเภทอื่น ๆ สามารถส่งสินค้าได้เป็นจำนวนมาก การขนส่งทางเรือช่วยลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความเสียหายกับสินค้า อัตราการก่อเหตุค่อนข้างน้อย และมีความปลอดภัยสูง การจ่ายชำระเงิน เป็นการจ่ายเงินก่อน สินค้ามาทีหลัง หรือเป็นการชำระเงินล่วงหน้า เป็นการชำระเงินล่วงหน้าเมื่อเราได้มีการตกลงทำสัญญาซื้อขายกันแล้ว จีนต้องทำการชำระเงินให้กับไทยก่อน ไทยจึงจะได้ทำการจัดส่งสินค้าไปยังจีน